ฟุตบอลนั้นเป็นนักฟุตบอลทีมชาติก็เป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าของประเทศชาติ
ในการนี้นะครับ ด้วยความร่วมมือของโรงพยาบาลกรุงเทพโดยสถาบันเวชศาสตร์กีฬา และออกกำลังกายนะครับ รวมกับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย รวมกับทางบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกและ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็เลยได้มีวัตถุประสงค์ร่วมกันที่จะทำการอบรมความรู้ เพื่อให้ผู้ที่ทำงานในด้านของสโมสรฟุตบอลต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ทำงานรับผิดชอบเกี่ยวกับ สุขภาพ เช่นนักกายภาพบำบัด แพทย์พยาบาลนะครับ หรือโค้ชผู้ฝึกสอนต่างๆ ได้มีความสามารถโดยเฉพาะยิ่งเราเน้นในเรื่องของการปฏิบัติการ เพื่อให้สามารถทำได้จริงนะครับ ทั้งในวันนี้เราจึงได้มีวัตถุประสงค์หลักในการที่จะทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนักกีฬาสามารถช่วยชีวิตนักกีฬา
ในนามของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ โดยคณะกรรมการฝ่ายแพทย์เนี่ยนะครับได้ เห็นความสำคัญของ เหตุการณ์ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะฮะทีนี้ โดยเฉพาะท่านที่อบรมเข้ารับการอบรมนะครับ ท่านลองนึกถึงว่าถ้าเกิดในสโมสร ในสนามฟุตบอลของท่านขณะที่ท่านเป็นเจ้าภาพอยู่เนี่ย นะครับมันจะโกลาหลแค่ไหนนะครับยูไนเต็ดนะครับก็ทางผู้บริหารได้ได้คุณรณฤทธิ์ ทราบว่าติดภารกิจนะครับก็เลยมอบหมายให้ผมดำเนินการ ไปในนามของทั้งสโมสรด้วยทั้งของ สมาคมฟุตบอลด้วยนะครับเพราะนั้นผมก็ขอ อนุญาตที่จะเปิด พิธีการอบรมซึ่งความจริงก็เริ่มมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพิธีเปิดอบรมอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นวิธีการที่จะ การทำเวิร์กช็อปนะครับว่าจริงๆแล้วต้องทำอย่างไรบ้างนะครับต้องขอเปิดพิธีการณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ เราเคยเห็นใน ไทยพรีเมียร์ลีกหรือข่าวนะครับจะเห็นว่าแต่ละสนามฟุตบอลเนี่ยคนเข้าไปช่วยกันมากมายบางครั้งก็อาจจะสับสนก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรอย่างไรบ้าง
อืม ครับนั่นก็คือที่มาที่ไปของการรวบรวมเชิญตัวแทนจากสโมสรต่างๆมาร่วมกันอบรมเวิร์กช็อปเชิงปฏิบัติการคุณหมอครับแล้วสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับโรงพยาบาลกรุงเทพจะต่อยอดจากการอบรมเชิงปฏิบัติการ
ถูกต้องครับ
ครั้งนี้ต่อไปอย่างไรครับในอนาคต
ครับผมคิดว่า การแข่งขันฟุตบอลเนี่ยของเราก็ยังมีอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีลีกอื่นๆอีกซึ่งเรายังไม่ได้ลงไปอบรมในเรื่องของการดูแลนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องต่อยอดทำไงให้การแข่งขันภายใต้ที่สมาคมฟุตบอลเป็นผู้ดูแลเนี่ย
ครับ
ได้เห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้แต่ในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำเป็นประจำนะครับอาจจะทุกปีหรือทุกสองปีนะครับสวัสดีครับ